สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม ลูกวัวนะครับ ลูกวัวแองกัสเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นแองกัสเลือดร้อยที่ เกิดจากการย้ายฝากตัวอ่อนนะครับ หรือการทำ IVF นะครับ ก็ คลอดมาอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับลูกวัว IVF ของฟาร์มเรานะครับ ได้เพศเมียนะครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดีเลยนะครับ คลอดเมื่อวันที่ วันที่ 10 พฤศจิกายน 65 นะครับ เวลา ตี 4นะครับ นี่นะครับ ส่วนแม่ตัวนี้ก็เป็นแม่อุ้มบุญนะครับ นี่นะครับ โอ้โห จากที่เคยเอาแองกัสผสมกับ วัวที่ฟาร์มนะครับ ก็เห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับ ความหนา ความ หนาแล้วก็แข้งขาที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ แม่ก็ นมน้ำนมดีนะครับ หัวนมเล็กดีครับ นี่ครับ อ้วนเลยนะครับ สมบูรณ์ดีมากครับ ข้างนอกก็เป็น ฝูงลูกผสมนะครับ ปกติลูกผสมที่ใส่แองกัสมาก็ไม่หนาเท่านี้นะครับ นี่เป็นการย้ายฝากตัวอ่อนเป็นเลือดร้อยครับ เป็นแองกัสเลือดร้อยก็ รู้สึกว่าเห็นความแตกต่างนะครับว่า มันมีเรื่องความอ้วนความสมบูรณ์ที่ต่างกันนะครับ บรรยากาศนะครับในฟาร์มนะครับ ก็ ปีหน้าก็ จะทยอยทำเรื่อยๆนะครับ ทั้ง บราห์มันแล้วก็บีฟมาสเตอร์ แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆครับ ในการย้ายฝากตัวอ่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะ อัปเดต พัฒนาการของเขาเรื่อยๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามันจะ โตได้ดีขนาดไหนนะครับ แล้วมันจะ ทนกับสภาพอากาศ ของบ้านเราได้ไหมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ